พ่อใหญ่แหล่มาแล้วพ่อใหญ่แหล่มาแล้ว <coughs> พ่อใหญ่แหล่มาแล้วพี่น้องคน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  แล้วแล้ว ปลาหน่อยสามตัว หน่อยแล้วประตูนมีแต่ต้นหน่อยๆพ่อใหญ่แหล่มาแล้วพี่น้องพ่อใหญ่แหล่มาแล้ว เสาร์วันที่สิบสามกรกฎาคม พ่อใหญ่แหล่ลงมายามหลอบแล้ว เช้าวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ เออเออเออ เออเพิ่นน่ะบ่ได้ลงมาแหละเนาะ เออบ่มีกันข่อยก็เอาขึ้นเอาลงคือกันอ่าก็สิทางอยู่ดอกแต่มันดู บ่ยากดอกทางฮะ อืมบ่ยากดอกทาง บ่ถือแล้วเว้ย สิทางไว้กลางมองอยู่ ครบสวยเนาะวัง เออขอสิกลางเทิงมัน กลางทางในของมันดอกมันเอาซะปลาทางนอก เออกลางคลองใน ได้ถ้าน้ำขึ้นเทิงฮะ อืม สิกลางทางในผลละปีนี่ ยังคือหนัก เอามาหลุนเบิ่งพี่น้อง หาหลุนเบิ่งพ่อใหญ่แหล่ ยามหลอบดึงหลอบสิมานบ่ ได้บ่ว่าเนี่ยมากับหลาน โอ้ยขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้มันก็เป็นตาถือแต่เกียงมันลินอยู่ ใส่ล่ะ โอ้บ่มีหรอกพี่น้องเอ้ย มีบ่ มีบ่ปลา โอ้บ่มีปลาเข้ามาพี่น้องเอ้ย มีปลาปากหน่อยตัวหนึ่งตัวน้อยๆขาวๆ สั่นขี้เหอะออกพี่น้อง เศษ หญ้าเศษไม้ เออ เอาว่าภายในแต่จิรอนอไปขุดนี่มานคัก บ่ได้ไปอีกบ่มื้อนี้ ฮะ ไป กลแถวป่าให้บุญพุ่นแล้วเนาะ พวกเจ้าที่เรือเจ้าที่ขามมาว่านี่ บ่ แถวไต่แถวป่านี่บ่นี่บ่ ขึ้นไปละซาวใหญ่เลยเนาะ เอาทีมลงพอยังแลทีมลงบ่มีปลานี่ อ่าหม่องมันเคยอยู่เคยกิน เคยมาน น้ำก็ขึ้นอยู่ห้าสิบเซนนี่แหละ ขึ้นหลายเต๋อจังวะห้าสิบเซนนะวะห้าสิบหกสิบเซนติเมตรพุ่นละ อยู่นี่จักหลังล่ะนี่
สองหลังสามหมุนอีก
โอ้หลังสามหมุน โธ่พญาซ่านยามอีกแล้วเว้ย พญาซ่านยามอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกขึ้นห้องห้องที่ตึก
ใช่ล่ะ เราสวยบ่ ฮะ เอาแซงบ่ทันเมื่อมันไปใช้คือมิดจิลีอยู่
รอบหลังนี่ตีเขาฟัง เป็นกันกับ
พี่น้องมาลุ้นมาลุ้น หลังที่สอง
เป็นบ่ได้ดอก แน่ตีอยู่นั่น แม่นอีหลีคันมันมาอยู่
ถึกแล้วบ่พญาซ่านเอ้ย ตัวใหญ่บ่ โธ่เว้ยมันยังคือบ่ดึงล่ะบัดนี้
บ่ได้มันเต็งกันนะ
อ่า
ยับเขามาฟัง
รถดึงขึ้นมาแล้วก็เพิ่นว่าง พ่อใหญ่แหล่ แม่นซะบ่ข้อยก็บ่ได้แนม
เป็นได้สีเป็นได้
อ้าว หลังเก่าหั่นบ่นี่หั่น เฮ็ดจังได๋เด้บาดนี้ดิ ดึงหลังเก่าอีกแล้วพี่น้อง มันของกันว่าซั่น พ่อใหญ่แหล่ว่า ถิ่มลงแล้วมันเต็งกันติว่าหั่นหั่น โอ้เราถิ่มลงแล้วมันมาเต็งหลังนี่อีกหลังหนึ่งพี่น้องก็เลย ดึงดึงบ่ขึ้น หมูหยังเว้ย หมูไล่หน้ามาบ่ พ่อใหญ่ซ่าน เสียบางหันยามอีกแล้วพุ่นพี่น้อง ได้ปลาตูนตัวหนึ่งเพิ่นว่า ยามไว้กินไว้
มนุษย์มนุษย์ มนุษย์เอ้ย มนุษย์มาหน้า
ชื่อมนุษย์ชื่อเพิ่น หมู่พวกชาวบ้านเอิ้นเพิ่นแต่เพิ่น พ่อใหญ่มนุษย์
ตัวเครื่องบ่
โอ้
งานดีวิ่งกับไหลมองหมดเนาะ
เบิ่งระบบตามันคือว่าปลาตาบอดออกมากินของเพิ่นน่ะ ถ้าถือของเพิ่นมีแต่ปลาตาบอดดอก
มึงพักเราบ่ตามันหัน
โอ้หมูพี่น้องเอ้ย หมูขาว หมูขาวตายตกน้ำบ่หรือกระเจ้าถิ่มลงน้ำมีติดเชื้อโรควะเนี่ยพี่น้อง หมูหมูไหลน้ำมา ฮะ โอ้ยเนาะ หมูหมู อ่ะยกขึ้นพ่อใหญ่แหละ ยกเอาปลาน้ำ ถือปลาน้ำเด้อ ขึ้นมาละบาดนี้ สวยมาละมีกี่เหอะกี่ยังมาแล้วบาดนี้ อ่า วิ่นขึ้น
หางดำก็ไปทางไหนเบิด
วิ่นขึ้นวิ่นขึ้นพ่อใหญ่แหล่วิ่นขึ้น อ่ะได้สองโต นี่แต่ไปอีกกิ่ง เอามันจะบ่เหรอ เอาแน่พอได้มันไปปิ่งแน่
มองหิวได้นี่เนาะ
ไหว หิวตัวได้ปิ่งอยู่ได้หัน
แล้วครับ
อ่ะโอ้ยบ่มานล่ะพ่อใหญ่แหล่
เอาคนเนี้ยเว้ยมันสิบ่แล้วครับเขา
สิบ่แล้วครับเขาได้
เดี๋ยวว่าปล่อยปล่อยให้กับหางแดงจอบมาใส่
เออแต่ว่าถ้าแต่บางหางแดงเขามากินบ่เขาอยู่เถื่อได้บางหางแดง
ปลาตายข้างที่ติดกลาง
<laughs> มันบ่มีอาหารกินมันก็จ่อยลงจ่อยลง
ตายซะ
ตายซ้ำ <laughs> เอา ไปกินบ่เอาก็ปล่อยตัวเห็นว่ามันตัวน้อยเลยสิบ่อยากสนใจมันเว้ย สนใจมันไหนได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นสิเกะเอาเลยปลาขาวหน่อยสองตัว ครับผม โอ้ เศษไม้เศษ ผักตบชว่าก็ไหลมาหลายแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน้ำโค้งเพิ่มขึ้นเนาะ ลองมาไหลมาหลายแหละเด้พุ่น ยามเบ็ดกัน ระวังจะว่าพอกังเพชรพอยามดอกหลอบซองกี่เหอะลาย ถ้ามันแปลนมาแม่น น้ำขึ้นมาอีกแห้งหลายเนาะพ่อใหญ่แหลเนาะ
ไล่นะ
กี่เหอะแบบพี่กายนี่จนหลิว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 เอาพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่แหล่กับบ่มัน บ่มัน แต่ให้เบิ่งวิถีชีวิตจังซี่ละคู่มือพี่น้องเอ้ย <laughs> พอคำเพชรก็จักสิเว้าแนวใดเว้าซ้ำเว้าได้นี่ล่ะเว้าคือเคยเว้านี่ล่ะ แต่ว่าถ่ายภาพบรรยากาศนะพี่น้องเฮาได้รับชม เบิ่งกันไปครับผมขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ โอ้ยลืมให้เบิ่งปลาพอคำเพชร เอ้าอันนี้ พอคำเพชรก็ยามแล้วล่ะ พี่ปลาก็ได้ ประตูหน่อยสามโต อืมจังสิลงมายามใหม่ อันสิละพี่น้องได้สามโตเส้นเดียวเด้ ก็สิขึ้นเมื่อละบาทนี้ไป เดินทางกลับบ้านนะพี่น้องปุ่นแนมเห็นรถเลยผลพอคำเพชรเอามาจอดพี่ทางแถวนี้มันเป็นเนาะครับผมขอบคุณครับ